โอเค
แต่ว่าพูดสองคนนะคะ
เดี๋ยวค่อยสลับกัน
ย้ายแล้ว
เหนื่อยไหมนะ วิ่ง
อะไรปะ
เอาเลยไหม อ๋อ
เลยไปเลยไปเลยไปเลย
วาง อ๋อได้
งั้นเราต้องผัดกันถือให้เขาถ้าเขาไม่มีที่เสียบ โอเค ก็เออสวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ประกันตนที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะคะ วันนี้ไอซ์กับเนมก็เออเป็นสสของพรรคประชาชนนะคะแนะนำตัวอีกครั้งก็ได้ชื่อไอซ์ค่ะรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมค่ะ
ครับศาสตร์พงศ์ครับผู้แทนจากชาวชลบุรีเขตเจ็ดครับ
ค่ะก็เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยก็ติดตามนะคะเรื่องประกันสังคมมาตั้งแต่การแฮกงบประมาณจนมีการพูดถึงเรื่องประกันสังคมเนี่ยในหลากหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งบประมาณบริหารสำนักงานเนี่ยกว่า หกพัน ล้านหรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เอ่อเรียกว่าอยู่ในความดำมืดเนาะไม่โปร่งใสแล้วก็เรื่องปัญหาติดขัดในการเปิดเผยเอกสารต่างๆนะคะมาจนถึงเรื่องที่ประชาชนตั้งคำถามว่าทำไมสิทธิการรักษาพยาบาลของประกันสังคมเนี่ยถึงยังด้อยกว่าสิทธิบัตรทองแล้วก็เป็นการเปิดเผยเนาะว่าการมีอยู่ของบอร์ดแพทย์แล้วก็การทำงานของบอร์ดแพทย์แล้วต่อมาเนี่ยก็มีการมาโฟกัสที่ประเด็นมาตราสามสิบเก้าซึ่งอดีตเนี่ยเคยส่งมาตราสามสิบสามมาก่อนตอนนี้เราก็พยายามที่จะผลักดันเนาะให้ให้ประชาชนเนี่ยร่วมกันกดดันเพื่อให้สูตรบำนาญนี้เนี่ยผ่านไปได้นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอยากจะมาพูดก็คือเรื่องของการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเรียกได้ว่านี่เนี่ยคือหัวใจสำคัญหลักนะคะของกองทุนประกันสังคมการที่กองทุนเนี่ยจะอยู่ไปได้อีก ยี่สิบห้า ปีแล้วมันจะล้มหรือไม่ล้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าการนำเงินในกองทุนเนี่ยไปบริหารจัดการหรือว่าไปลงทุนอย่างไรนะคะซึ่งคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่านั่นหมายถึงเงินถึง สองจุดสอง สองจุดหก ล้านล้านบาทที่อยู่ในกองทุนวันนี้เนี่ยจะเป็นแค่ part หนึ่งนะคะที่ นำออกมาให้ได้เห็นว่าการลงทุนของกองทุนประกันสังคมเนี่ยมีปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลอย่างไรนะคะดิฉันก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันเนาะถ้าพี่ๆอยากได้พาดหัววันนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือว่า ประกันสังคมเนี่ย เอ่อเรียกว่าเล่นแร่แปรธาตุนะคะตั้งข้อสงสัยว่าเล่นแร่แปรธาตุในการที่ซื้อตึกที่มีมูลค่า สามพัน ล้านในราคา เจ็ดพัน ล้านอย่างถูกระเบียบและถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง แน่นอนนะคะว่าทุกอย่างถูกระเบียบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแต่ว่าเราก็ต้องมาตั้งคำถามกันนะว่าความคุ้มค่าเป็นอย่างไรก็ กองทุนประกันสังคมเนี่ยนะคะนอกจากที่จะสามารถลงทุนในตลาดได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะลงทุนในสิ่งที่เรียกว่าการลงทุนนอกตลาดได้หรือเรียกง่ายๆว่านอกตลาดหุ้นนะเนาะก็คือการซื้ออสังหาริมทรัพย์หนึ่งในนั้นก็คือการลงทุนในตึกนะคะซึ่งก็ ประกันสังคมเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกองทุนประกันสังคมก็ได้ใช้เงินกว่า เจ็ดพัน ล้านนะคะในการเข้าซื้อตึกสำนักงานใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเนาะว่ามันคือแห่งไหนนะคะก็อยู่ในย่านพระรามเก้านะคะแล้วตึกนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่ตึกที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะมันเป็นตึกที่ในอดีตเนี่ยในช่วงต้มต้มยำกุ้งเนี่ยมันเคยเป็นตึกร้างมาก่อนนะคะเป็นตึกร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบริษัทที่เข้าไปซื้อตึกเหล่าตึกนี้เนี่ยมารีโนเวทแล้วก็ราวกับว่ามันประจวบเหมาะพอดีพอดีพอดีพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินหลังจากรีโนเวทเสร็จเนี่ยกองทุนประกันสังคมก็เอ่อนะคะมีการปรับแก้นะคะระเบียบต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็มีการทำการศึกษาแล้วก็เป็นที่มาของการเอ่อ ลงทุนตัดสินใจลงทุนเนาะซึ่งตึกแห่งนี้เนี่ยนะคะในช่วงปลายปลายปีหกห้าที่ตัดสินใจซื้อมาเนี่ยต้องบอกว่าเอ่ออัตราการอัตราการเข้าเข้าทำกำไรหรืออัตราการเช่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็คือทั้งตึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคนเข้ามาเช่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะและ ก่อนที่จะมีจะมีการซื้อตึกนี้เนี่ยตัดสินใจซื้อตึกนี้หรือลงทุนในตึกนี้เนี่ยก็ได้มีการนะคะทำเรียกว่าทำแผนคือก่อนที่เขาจะลงลงลงทุนอะไรเนี่ยมันจะต้องมีการทำแผนเนาะซึ่งแผนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันมันมันสวยหรูเกินจริงมากๆนะคะซึ่งกล่าวว่า ผลตอบแทนที่จะได้เนี่ยจะได้อย่างเหมาะสมซึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะเดี๋ยวลองติดตามดูในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านสาสวัสดิ์ก็จะมาคุยให้ฟังนะคะว่ามันน่าสงสัยยังไงนะคะแล้วก็เมื่อเริ่มดำเนินการจริงเนี่ยเริ่มจากมีผู้เช่าในปีแรกเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นย้ำนะคะปีแรกที่ลงทุนมีคนเช่าแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หลังจากหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสองปีก็มีผู้เช่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขที่สำนักงานประกันสังคมรายงานบอกว่ามีคนเข้ามาเช่าใช้ตึกเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดิฉันต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่น่าสงสัยค่ะเป็นตัวเลขที่มีการเบ่งมาแล้วมีการเก็บตัวเลขที่คาดเดาว่าจะมีผู้ใช้ในอนาคตเนี่ยเข้ามารวมอยู่ในตรงนี้ด้วยนะคะซึ่งตัวเลขจริงๆเนี่ยอาจจะต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า เอ่อ ตึกนี้เนี่ยทำกำไรประมาณที่ผ่านมาเนี่ยในปี หกเจ็ด ประมาณ สี่สิบ ล้าน แต่ค่าบริหารจัดการของตึกเนี่ยรวมกับค่าที่ต้องไปจ้าง เอ่อ กองทุนในการบริหารเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ ห้าสิบ ล้าน นั่นหมายถึงอะไรคะ นั่นหมายถึงว่าถ้าทำกิจการด้วยอัตราแบบนี้ต่อไปเนี่ย ติดลบทุกปีนะคะ ติดลบทุกปีแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงว่า เอ่อ จะกำไรตอนไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าได้ว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าก็ไม่มีคน เอ่อ สนใจเข้ามาเช่าใช้สักเท่าไหร่นะคะ และ เท่ากับว่าไอ้ เจ็ดพัน ล้านที่กองทุนประกันสังคมทุ่ม ทุ่มลงทุนไปใน ในตึกตึกนี้เนี่ยก็ เอ่อ เรียกว่าจะบอกว่าศูนย์เปล่าหรือว่าเข้า เข้าข่ายจะติดลบก็ได้เนาะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันอยากจะชี้ประเด็นว่าตึกแห่งนี้เนี่ยถูกตั้งเป้า แล้วก็จัดทำการประเมินการคาดการณ์เอาไว้เนี่ยอย่างสวยหรู แต่ว่าทุกอย่างที่ปรากฏในปัจจุบันเนี่ยมันต่ำกว่าเป้าหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์เอาไว้ในตอนที่ เอ่อ ทำรายงานในการ ในการที่ก่อนที่จะซื้อเนี่ยบอกว่าภายใน สอง ปีเนี่ยจะมีคนมาเช่าใช้นะคะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขจริงๆตอนนี้เนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกว่า ตัวเลขตามรายงานคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวเลขที่ปรากฏจริงๆที่มีคนมาเช่าใช้เนี่ยอาจจะอยู่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็แปลว่าไม่ได้เป็นไปตาม เรียกว่าไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้ และถ้าสมมติว่าคิดว่า เอ่อ มีคนมาเช่าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นี่นะคะ เอาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ด้วยเรทอัตราปัจจุบันเนี่ยคือดิฉันไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ ต่อตารางวาหรือตารางเมตรเนี่ย ถ้ามีคนมาเช่าใช้นะคะ วันนี้เต็มอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต้องใช้เวลา สามสิบ ปีนะคะ กว่าที่จะคืนทุน